สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ตีจะมา ปลูกกวักมรกตนะคะ พอดี มีการย้ายแล้วก็ปลูก กวักมรกตไว้ สามสี่ กระถางแล้วอะค่ะ แล้ววันนี้พี่ตีก็จะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ เป็นการปลูกแบบโชว์หัวนะคะ กวักมรกตเนี่ยเขามีหัวด้วยนะคะ เขาเติบโตด้วยหัวของเขาแล้วก็ขยายพันธุ์ด้วยหัว อย่างนี้นะคะ พี่ตีได้แยกออกมาจากแม่พันธุ์ของเขาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือรากของเขา แล้วก็นี่ก็คือหัว แล้ววันนี้พี่ตีจะปลูกแบบโชว์หัวให้ดูนะคะ แล้วก็กระถางอื่นๆเนี่ยได้ทำการปลูกไว้แล้วหลายกระถางเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ตีจะให้ดูนะคะ วันนี้ได้ปลูกกวักมรกตรวมกับ ไม้ฟอกอากาศชนิดอื่นด้วย นั่นก็คือ ลิ้นมังกรนะคะ กวักมรกตเนี่ยเขาก็เป็นไม้ ไม้ฟอกอากาศได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เขาช่วยเรื่องของการดูดสารพิษนะคะ แล้วก็ลิ้นมังกรก็เป็นไม้ฟอกอากาศ ซึ่งสามารถนำเอาไปตั้งไว้ในบริเวณบ้านที่ออฟฟิศที่ทำงานโรงแรมหรือไม่ก็ในห้องน้ำก็ได้นะคะ ทั้งสองอย่างเนี่ยก็คือเขามีคุณสมบัติแล้วก็สรรพคุณเหมือนกันนะคะ ก็เลยปลูกรวมกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้พี่ตีก็จะโชว์การปลูกกวักมรกตแบบให้เห็นหัวของเขา แล้วก็ การขยายพันธุ์ของกวักมรกตด้วยใบนะคะ ค่ะ ก็เริ่มแรกนะคะ พี่ตีก็ได้ทำการเตรียมดินใส่กระถางไว้แล้วนะคะ เป็นกระถางแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ พี่ตีก็จะทำการเอากวักมรกตเนี่ยออกมาจากต้นแม่พันธุ์แล้วนะคะ ซึ่งเขาก็มีรากติดมาด้วยอยู่แล้วนะคะ อันนี้ค่ะ หัวของเขาสังเกตคล้ายกับ ลูกโป่งเนาะ แต่ว่าไม่ใช่นะคะ คล้ายกับหัวมัน คล้ายด้วยนะคะ หน้าตารูปลักษณ์ของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ รากเขาก็จะเยอะด้วยนะคะ การขยายพันธุ์ของเขาจริงๆ ถ้าเราปลูกไว้เนี่ย เขาจะขยายพันธุ์ได้เร็วมากเลยนะคะ จริงๆแล้ว ก่อนหน้านั้นน่ะ เขาจะแน่นเต็มกระถางเลยนะคะ แล้วก็แยกออกทีละต้น สองต้นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าการขยายพันธุ์ของเขาก็มีหลายวิธี ไม่ใช่แยกเฉพาะหัวมาลงปลูกนะคะ แต่ว่าถ้าเอาหัวมาลงปลูกเนี่ย เขาจะโตเร็วนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นใบนะคะ เอาเฉพาะใบเนี่ยมาปลูกเนี่ย ก็จะช้าหน่อยนะคะ ก้านก็เอามาขยายพันธุ์ปลูกได้ด้วยนะคะ ก็คือมีการปลูกได้หลายวิธีเลยนะคะ กวักมรกตเนี่ยเป็นการดูแลที่ง่ายนะคะ แล้วก็การรดน้ำอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ เขาเป็นพืชที่ไม่ค่อยชอบแดดนะคะ ก็คือตั้งไว้ในบริเวณบ้านได้นะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวพี่ตีจะโชว์วิธีการปลูกกวักมรกตตอนนี้เลยละกันนะคะ ไปปลูกกันเลยดีกว่านะคะ ก็พี่ตีได้เตรียมดินใส่ในกระถางแล้วนะคะ แล้วก็ ลองก้นหลุมด้วย กาบมะพร้าวนะคะ เพราะว่ามันจะได้ช่วยเรื่องของการระบายน้ำด้วยนะคะ ถ้ากวักมรกตเนี่ยมีน้ำชื้นมากเกินไป เขาก็จะเกิดอาการแบบหัวเน่าได้นะคะ ต้นเขาก็จะเน่าแล้วก็ไม่เติบโตให้เรานะคะ แล้วก็ดินก็จะเป็นดินปรุงทั่วไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือพี่ตียังอยู่ที่นนทบุรีเนาะ มันก็เลยอาศัยดินที่เราซื้อมาแล้วก็มาปลูกนะคะ ค่ะ ก็เริ่มแรกพี่ตีก็ได้ต้นมาแล้วนะคะ เราก็จะล้างทำหัว ล้างตรงหัวของเขานี่นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้โชว์หัวให้เขาแบบเห็นหัวของเขาด้วยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะ พี่ตีก็จะเอาลงใส่ในกระถางเลยนะคะ ต้องค่อยๆนิดนึง กวักมรกตเนี่ยจริงๆเขาเป็นไม้มงคลด้วยนะคะ อ่า ถ้าใครปลูกไว้นะคะ บ้านใดปลูกไว้นะคะ โดยเฉพาะคนที่ปลูกเนี่ย ก็จะเป็นการกวักเงินกวักทอง เรียกเงินเรียกทอง เรียกโชคเรียกลาภให้กับตัวเราด้วยนะคะ ยิ่งถ้าปลูกไว้นะคะ เขาให้ใบนะคะ นับไปเนี่ย สิบเก้า หรือ ยี่สิบเอ็ด ใบ มีความเชื่อว่ายิ่งให้โชคให้ลาภกับเราด้วยนะคะ ประดับด้วยหินนิดนึง ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการปลูกกวักมรกตแบบโชว์หัวนะคะ จริงๆพี่ตีทำไว้หลายกระถางเลยนะคะ ก็โชว์กระถางนี้ละกันนะคะ เป็นการ เอาแยกหน่อของเขานะคะ ออกมาปลูกใส่กระถาง เพราะว่า ถ้าอยู่ในกระถางเดียวนะรวมกันก็แน่นเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็นี่ก็เดี๋ยวพี่ตีคิดว่าเขาก็คงจะแยกหน่อ โตขึ้นมาอีกหลายต้นเลยนะคะ ก็เป็นการปลูกกวักมรกตแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ตีจะพามาดูกวักมรกตที่พี่ตีเพาะแล้วก็ย้ายมาปลูกใส่กับ ไม้ฟอกอากาศชนิดอื่นด้วย นั่นก็คือลิ้นมังกรนะคะ เดี๋ยวพี่ตียกให้ดูดีกว่า เป็นอันนี้นะคะ ดูสิคะกระถางแน่นเลยนะคะ แล้วก็เป็นการปลูกโชว์หัวด้วยเหมือนกันนะคะ ก็อันนี้ลิ้นมังกรเขาก็เมื่อก่อนก็ได้มาแค่ต้นเดียวเองนะคะ ก็ แน่นกระถางเหมือนกันนะคะ ค่อยๆแยกขยายแล้ว แล้วก็ลองเอามาปลูกใส่รวมกัน ก็เป็นการโชว์ แล้วก็เป็นไม้ประดับ เป็นไม้ฟอกอากาศที่ดีเลยนะคะ ซึ่งถ้าใครมีเวลาเนี่ยลองหามาปลูก แล้วก็ลองทำดูนะคะ เอาไปตั้งไว้บริเวณบ้านนะคะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ มลพิษที่บ้านเราก็แหมค่า พี เอ็ม ก็ในตอนเช้าเนี่ยเช็คดูแล้วก็มีมาแล้วนะคะ มีมาแล้วเหมือนกันนะคะ เราก็ควรจะมีปลูกไว้นะคะ สำหรับคนที่อยู่ในเมืองนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวพี่ตีจะขยายกวักมรกตเป็นการปลูก ด้วยใบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตีจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะคะ ก็ได้เตรียมกระถางเล็กไว้แล้ว แล้วก็เตรียมใบที่เป็นสีเหลืองซีดนะคะ ซึ่งเป็นใบแก่ของเขา เราก็ไม่ปล่อยให้เขาหล่นทิ้งไปนะคะ พี่ตีก็จะเอามาขยายปลูกใส่ กระถางเล็กนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการปลูกกันเลยดีกว่านะคะ ก็คือพี่ตีจะปลูกสองกระถาง แบบนี้นะคะ ตั้งไว้ด้วยเลย คือพี่ตีได้เอาดินใส่ไว้แล้วนะคะ เป็นดินปรุงเนี่ยค่ะ ดินปรุงที่เราซื้อมานะคะ ถุงละสิบบาท ซึ่งเขาก็มีส่วนผสมของปุ๋ยอยู่แล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใบที่พี่ตีเตรียมมาเนี่ย เขาก็จะเป็นใบแก่แล้วก็เหลืองแล้ว ถ้าเราปล่อยไว้บน ที่ต้นเขาก็จะร่วงแห้งทิ้งไปเฉยๆนะคะ เราก็เอามาขยายแล้วก็ปลูกไว้ก็จะจะดีกว่านะคะ แล้วก็เป็นไม้ประดับสำหรับใครที่อยู่ที่ออฟฟิศอย่างเงี้ยค่ะ พี่ตีแนะนำเลยนะคะ ถ้าถ้าเอามาปลูกแล้วตั้งไว้ใกล้ๆกับที่เราทำงานเนี่ย ก็จะได้ช่วยให้มีความเขียวรู้สึกสดชื่นผ่อนคลายด้วยนะคะ แล้ววันนี้พี่ตีจะปลูกให้เขาแบบ ปลูกชำให้เขาแบบเป็นรูปทรงหัวใจดีกว่านะคะ ให้ดูแบบน่ารักน่ารักนะคะ ค่ะก็ตั้งเฉียงเฉียงอย่างนี้เลยนะคะ เฉียงแบบนี้นะคะ ก็ใช้ใบลักษณะคล้ายๆกันนะคะ เสียบเข้าไปอย่างนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็กดกดเขานิดนึง พี่ตีคิดว่านะเป็นการปลูกแบบ อย่างนี้ค่ะไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะก็คือให้เขามีความชื้นอยู่บ้างนะคะเราก็ตั้งไว้ในที่ทำงานถ้าเป็นกระถางที่แบบเอ่อเป็นรูปทรงแล้วก็สีสันหน่อยนะคะก็จะดูแบบน่ารักอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้พี่ตีใช้กระถางเก่าที่มีอยู่แล้วนะคะมาทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะคะเผื่อใครจะมีไอเดียที่แบบเป็นกระถางเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะเอาไปวางตั้งไว้ในที่ทำงานนะคะก็จะเป็นการให้ธรรมชาติกับตัวเองแบบอยู่ใกล้ๆในขณะที่เราทำงานได้ด้วยนะคะ ส่วนอันนี้พี่ตีก็ เป็นใบเล็กอยู่ข้างล่างคือเขามีความซีดเหลืองอยู่แล้วอะค่ะพี่ตีก็จะเด็ดมา ตั้งแบบนี้ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ น่ารักดีนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาตั้งไว้ในร่มเลยนะคะทั้งสองอย่างสองกระถางเนี้ยตั้งไว้ในร่มก็ได้นะคะถ้าเราไม่ได้เอาไปปลูกตั้ง ถ้าเราไม่ได้เอาไปตั้งในที่ทำงานหรือโต๊ะอาหารเนี่ยเราก็เอาตั้งไว้ในร่มนะคะให้เขามีความชื้นนะคะก็อาทิตย์หนึ่ง หรือว่ารดน้ำสักครั้งหนึ่งหรือสองครั้งก็ได้นะคะก็เหมาะมากนะคะสำหรับใครที่ไม่มีเวลาเนี่ยก็ปลูกไว้นะคะ จะทำให้เรารู้รู้สึกว่าสดชื่นแล้วก็แบบผ่อนคลายด้วยนะคะมีความเขียวเมื่อเรามาเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราได้เห็นความเขียวของธรรมชาติเนี่ยมันก็จะทำให้รู้สึกผ่อนคลายได้ด้วยเหมือนกันนะคะอันนี้ก็ดูสิน่ารักดีนะคะ ตั้งเหมือนหูกระต่ายเลยนะคะอันนี้พี่ตีใส่ดินถ้าเราใส่ดินให้เต็มกว่านี้ก็คงจะ ให้เห็นใบมากกว่านี้นะคะแต่ว่าพี่ตีให้ให้เขา ขนาดนี้แล้วแต่ไอเดียของใครนะคะก็ลองทำดูนะคะค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีพามาปลูก กวักมรกตเนาะซึ่งเป็นไม้ฟอกอากาศชนิดหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นไม้มงคลด้วยนะคะ ถ้าใครมีเนี่ยปลูกไว้เนี่ยก็จะดีนะคะช่วยเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองเรียกโชคเรียกลาภเข้ามาที่ตัวเราแล้วก็ในสำหรับคนที่อยู่ในบ้านด้วยนะคะเป็นสิ่งที่ดีเลยนะคะค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตี ขอจบคลิปไปก่อนละกันนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะพี่ตีก็ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีอัปโหลดต่อๆไปนะคะขอบคุณมากค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะ